เอาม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 า ใหม่ๆบ่เบิ่งตอนใหม่ๆ มันจังถึงสิได้ มันหิวแห้ง
คือสาวยังเลี้ยงนกไหม สาวมักเลี้ยงนกครับสาวกาฬสินธุ์มักเลี้ยงนก
ที่แรกว่าสิไปเอาหมาน้อยมาเลี้ยงล่ะหาอยู่ใดก็บ่มี บ่มีผู้ใดมีหมาน้อยแหม เนี่ย เดี๋ยว
โอ้ยมันอิ่มแล้ว
แต่มันหิว
อย่างนี้
แค่นั้นแหละ พอ มันหนีอีหลีเด้มัน สมมุติว่าป้อนมันอิ่มแล้วแม่นบ่ ถ้าเทดินเสร็จแล้วนะมันบ่ลงมาแท้อะ
มันอิ่มแล้ว
เออมันอิ่มมันบ่ลงมา
อันนี้มันหิวมันก็เลยมา
แม่น
แต่มันออกมาดู
โอ้ยมันจะไป
มันไม่ไปดอก
จับยาก อุ้ยมันจะไปแล้ว
เงี้ยเอาใส่กระเป๋าไปเลยบัดนี้ เฮ้ยมา เงี้ยดิ
ไป
มันไม่ได้อีกเลยนะ
อยู่ดีเพราะว่าดีอยากปล่อยมันเองเนาะ
ฮัลโหลครับ
มาแล้ว
พี่วิมาอย่าง อ๋อครับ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 
ปล่อยนกไปเองแล้วครับพูน
ไปเอามันไม่ได้หรอก
ปล่อยมันได้ยังสั่น โอ้ผู้สาวลงไปน้ำมาโลกแล้วครับ ถ้ามึงก็ตกน้ำเด้อวะ นกคนนะ
ได้แล้วรถเซวี
ยัง
มาแล้วนี่
ไหน ไหน โอเคครับเมื่อกี้เราดูรถกับเซคริสอยู่
เรียกมันมาให้หน่อยเร็ว
ฮะ
เรียกมันมาให้เนี่ย มาแล้ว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 
บ่มาดอก
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้วมันติดหาอยู่หันหลังมันมา
เดี๋ยวเปิดมาให้เบิ่งกันนี่สิจับนกให้
เปิดแล้ว
ฮะ ถ้า8น็อต มันเปลี่ยนได้ไม่ใช่เหรอ
มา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 
เขาอยากได้เป็ด
อ๋อ มีคนถามเบิ่งอยู่ไหม ฮะ FC ถามเบิ่งอยู่ไหม
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
บ่มาแล้ว
อิ่มอาหาร
เปิดดูเดี๋ยวไปจับให้เอา
โอ้ยจับบ่ได้ดอก
จับได้
ไม่ได้ เปลี่ยนอากาศแล้ว
โอ้ยเนาะฝนก็สิตกกว่านี้เอาบุ้ยได้จับนกให้เด้อครับบัดนี้ ไปคิด งานก็เสร็จแล้วกลับบ้าน งานเสร็จแล้วกลับบ้าน
หรือยัง
ปล่อยให้อยู่นี่แหละ
นกอ่ะ
นกจับไม่ได้ <laughs> พูดนะนกเขาครับ นกเอียงครับไม่เป็นนกเขา คิดจับดิมีความสามารถจับได้ไหม
ผมผิวปากก็ได้แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ แต่ขี้เกียจทำ
เอา ลองดิ
ไม่
แจกตัวแจกตัว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอ
โอ้หมดจะนับ
เฮ้ย โอ้ไง
อีกสองเที่ยวแม็กมาแล้วก็เหลือกี่ ถ้ามาสี่ก็เหลือ
เยอะ ของใคร
ฮะ
ไปก่อนนะเดี๋ยวดันไปท่านเขา
มาติดกันตัวใส่ดินถาไปถาเนาะหันเนาะ เอาโอ้ลืมครับขออภัย
มันห่วยเลยวะ
เฮ้ย สูบยาซ่องความจังวะไปเอวไปเอว เฮ้ย หางบักนี่หางก็ไม่ยก
ยกไม่ได้หรอ
ฮะ
ยกไม่ได้
ดูเล็กกันนั้นมันงอ ไป
เนี่ยเรายกตั้งนานแล้วมันเพิ่งขึ้น
อู้ ผู้สาวแจกตัวครับเนี่ยเจ้าของที่ครับเขาไม่แจกตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูคุณช้าครับมีการเปิดกระจกก็คุยครับ มึงตายบอกแม็กมึงตาย เฮ้ยมึงตายหมดแล้วมึงตายป้ามิกจ้าไอ้งบ ไอ้เหี้ย ไปเลยยะเข้ ไปไกลๆเลย <laughs> อย่าเฮ้ยนกเขาหลุดอ่ะอันนี้ใครคิดบ่
ไป
นกเขาหลุดอ่ะ
ฮะ
กิ่งเจมสัตว์เวรบด
ฮะ
เจมสัตว์กิรุย
เอา เฮียเลย
หน่วย <laughs> อันนี้ของ บอกเท่าแก่ไงครับ เอาข้าวมาให้ ไม่เอา
เออ กินคนเดียวเนาะ
แอบกินในรถเนาะใส่เขาแจกตัวเลยไหม
เอาสาดวะ
บอครับ
นี่มานั่งพี่
เออไปนั่งบนรถมันไป
มาเร็ว
บอครับ
ไป
ครับ
มานั่งนี่
ทีดาเขากินเขาไม่สิ
ไอ้ยังเดี๋ยวแต่งงานไปงานแต่งดอก เอาไม่ถูก
แม่บ้านเบิ้งอยู่ครับ
ฮะ ยังก่อน
นี่แหละเท่าแก่เขาให้นั่งกินของนี่สิละ เออคุณไปนั่งให้คุณไป เขาลุกให้นั่ง
คืนยัง นอนเลยน่ะ
มันนอน
เดี๋ยวมันย้ำกลับถ้าเบิ่งเดี๋ยวมันสิกลับนำบ่
มันสิกาเป็นยัง
เป็นตาบ่พ่อเป็นตาบ่เต็มอีกแล้วเนี่ยเป็นตาบ่เสมออีกแล้วเนี่ย
อีกร้อยรถ
โอ้ เมื่อยไปหนาแล้วแต่นี่ก็เส้นเพิ่นอยู่เนาะคิดเนาะ
เส้นใหญ่ครับ
เส้น
อร่อยเหลือเส้นใหญ่ อันเหลือเส้นใหญ่ครับ
เส้นไหนเส้นอย่างเดียว
เส้นครับ
ไปถูกเข้ามาไหน
ฝนจะมาแล้วพี่น้อง โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ